โคดี้ กัคโป ลูกรัก ของอาร์เนอร์ สล็อต สวัสดีครับท่านผู้ชม กับประโยคแรกที่ผมเริ่มต้นคลิป อาจจะเป็นคำพูดที่หนักหนาสาหัสเกินไปหรือเปล่าสำหรับโคดี้ กัคโป เขาอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมกับประโยคที่โค้ชทวนเอื้อนเอ่ยไป แน่นอนนะครับเราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ว่า มันมีข้อสงสัยและก็มันมีคำถาม หนักขึ้นไปกว่านั้นอีก มันเป็นคำค่อนขอด และก็หนักหนาสาหัส มันมีคำกดด่าจากแฟนๆของหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรา เรียกได้ว่าท้าโถมเข้าใส่โคดี้ กัคโปรวมถึงกุนซืออาร์เนอร์สล็อต ในช่วงวิกฤต ของลิเวอร์พูลที่กำลังเผชิญในช่วงที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม แน่นอนนะฮะ กับคำถามกับคำกลด่า มันมีหลายประเด็นมากๆนะครับบางคนก็บอกว่าโคดี้ กัคโปนี่แหละคือลูกรัก แน่นอนกุนซืออาร์เนอร์สล็อตเป็นคนบ้านเดียวกันกับโคดี้ กัคโปถึงแม้ว่ากัคโปจะเล่นไม่เอาอ่าว เล่นไม่ดียังไงนะครับก็จะถูกเลือกเป็นตัวเลือกอันดับที่หนึ่งในการลงสนามอยู่บ่อยครั้ง เรียกได้ว่าเข็นลงอยู่นั่นแหละ แน่นอนนี่คือสิ่งที่พวกเราได้เห็นได้ยินผ่านหูกันมามากมายเหลือเกิน เมื่อลงไปแล้วโคดี้ กัคโปเป็นนักเตะที่เห็นแก่ตัวเหลือเกินเล่นได้ในสไตล์เดียวก็คือเลี้ยง ตัดในโซโล่เข้าไปแล้วก็ยิงบางครั้งอาจจะเข้าแต่ส่วนใหญ่เนี่ยลูกมักจะเหินข้ามคานหรือว่าลอยออกหลุดนอกกรอบประตูไปไหนต่อไหนอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมิลอสเคอร์เคสเนี่ยแบ็กซ้ายของพวกเราที่เติมเกมอยู่ตลอดเวลาแต่โคดี้ กัคโปก็หมางเมินแทบจะมองไม่เห็นแล้วก็แทบจะไม่จ่ายบอลให้กับมิลอสเคอร์เคส ซึ่งทำให้มิลอสเคอร์เคสเรียกได้ว่าตีรถเปล่าอยู่บ่อยครั้งมากๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่เจอบ่อยมากๆครับท่านผู้ชม และ แน่นอนที่สุดแหละนะครับหลายๆคำถามที่มันพุ่งเป้าไปโจมตีทางฝั่งของโคดี้ กัคโป รวมถึงทางฝั่งของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตมันก็เป็นอย่างที่โค้ชทวนเล่าไปเมื่อสักครู่นี้ สำหรับโคดี้ กัคโปในฤดูกาลที่ผ่านมา ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะตกอยู่ภายใต้ร่มเงาของหลุยส์ ดีอาร์ต แน่นอนนะครับพวกเราทราบกันดีแล้วถึงสรรพคุณอันแซ่บริ้น ของหลุยส์ ดีอาร์ต ลีลาการกระชากลากเลื้อย เขามักจะได้รับโอกาส เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับในการลงเล่น มากกว่าทางฝั่งของโคดี้ กัคโป ซึ่งหลุยส์ ดิอาซ ก็ไม่ทำให้กุนซืออาร์เนอร์สล็อตผิดหวัง ตอบแทนความไว้วางใจด้วยการกระทุ้งประตูในฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ไปถึง สิบเจ็ด ลูกนะครับ ส่วนทางฝั่งของโคดี้ กัคโปดูเหมือนว่าโอกาสของเขาก็จะมีประปรายนะฮะท่านผู้ชมได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในบางเกม นะครับ ซึ่งผลงานการเล่นของเขาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้ ยิงไปถึง สิบ ประตูในฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ในฤดูกาลที่ผ่านมา และแล้วในฤดูกาลนี้หลุยส์ ดิอาซได้ตัดสินใจในการโบกมือลาสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรา เพื่อไปหาความท้าทายใหม่ ที่สโมสรบาเยิร์นมิวนิก หงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราก็ไม่ได้พิจารณาที่จะซื้อ นักเตะคนไหนเข้ามาเสริมเพิ่มเติม เพื่อที่จะมาท้าชิงตำแหน่ง กับทางฝั่งของโคดี้ กัคโป มีเพียงแค่ไอ้หนูอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปี อย่างเอ็นกูมูฮานะครับที่ถูกทางฝั่งของลิเวอร์พูลดันขึ้นมาจากทีมเยาวชน เพื่อที่จะมาปลุกปั้นและก็ลงเล่นในตำแหน่งเดียวกัน เพื่อท้าทายอำนาจของโคดี้ กัคโปนั่นเอง แน่นอนนะครับ เมื่อไม่มีคนขึ้นมาท้าทายอำนาจ กุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็ตัดสินใจในการ ผลักดันเขาขึ้นมาอย่างเต็มตัว เป้าหมายก็เพื่อที่จะผลักดันขึ้นมาเป็นตัวหลัก เพื่อเป็นตัวตายตัวแทนของหลุยส์ ดิอาซ ในฤดูกาลนี้ การลงเล่นนะครับในฤดูกาลนี้ของโคดี้ กัคโป แน่นอนเขามักจะได้รับโอกาส รับเลือกนะครับ เป็นโอกาสแรกนะฮะในการลงเล่นในตำแหน่งหน้าตัวในทางด้านซ้าย ซึ่งอย่างที่โค้ชตวนเล่าไปแล้วว่า แน่นอนนะครับ เด็กอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีจะมาเทียบทางฝั่งของโคดี้ กัคโปได้ยังไง มันก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่ากุนซืออาร์เนอร์สล็อตนะครับ ไว้วางใจเขาแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆ ให้เขาลงเล่นในตำแหน่งนี้ สุดท้ายแล้วก่อนหน้านี้นะครับ มันก็เป็นเสียงกลด่าเป็นเสียงข้อสงสัยอย่างที่โค้ชทวนเล่าไปแล้ว เมื่อลงไปแล้ว ก็เล่นไม่ค่อยได้ เล่นก็ไม่ค่อยดีนะครับ บางทีเนี่ยเล่นแบบดื้อบางทีเล่นแบบเห็นแก่ตัวอะไรอย่างนี้นะครับ มิลอส เกอร์เกตเติมเกมขึ้นไป underlap ขึ้นไปก็ไม่ยอมจ่าย เล่นได้แบบเดียวสไตล์เดียวก็คือเลี้ยง ขวางเข้าไปแล้วก็ตัดในแล้วก็ยิง บางทีเนี่ยมันอาจจะเข้าสวยๆนะครับท่านผู้ชม แต่บางทีส่วนใหญ่ลูกมันจะเหินข้ามคานหรือมันจะหลุดกรอบประตูออกไป เราจะเห็นภาพแบบเนี้ย จนชินตานะครับ ได้หลายคนก็ยิงคำถาม คำค่อนขอดคำกลด่าต่างๆก็ถาโถมเข้าใส่ทางฝั่งของโคดี้ กัคโปรวมถึงทางฝั่งของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตว่าโคดี้ กัคโปนี่แหละ คือลูกรักตัวจริง เพราะเขาเป็นคนบ้านเดียวกันกับกุนซืออาร์เนอร์สล็อต ฉะนั้นแล้วเขาก็จะผลักดันเกื้อหนุนกันโดยที่ ไม่ให้โอกาสคนอื่นลงเล่นเลย นะครับ ซึ่งแน่นอนทางฝั่งของมิลอส เคอร์เกสที่ถูกซื้อตัวมาจากบอร์นมัธ ซึ่งก็ถูกหมายมั่นปั้นมือมากๆว่าเด็กคนนี้ จะมาเจิดจรัสกับลิเวอร์พูลในการเล่นร่วมกันกับโคดี้ กัคโป เพราะว่าเด็กคนนี้โชว์ฟอร์มได้แบบยอดเยี่ยมมากๆนะครับกับต้นสังกัดเขาเขา ซึ่งมิลอสเคอร์เคสก็ติดทีมยอดเยี่ยม ของ พรีเมียร์ลีกด้วยในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่สุดท้ายพอมาเล่นร่วมกัน มันกลับเข้ากันไม่ได้เลยนะครับ มันเป็นส่วนผสมที่เข้ากันไม่ได้เลย มันเหมือนน้ำมันกับน้ำนะครับ มันไม่สามารถที่จะหลอมรวมกันได้เป็นเนื้อเดียวกัน มิลอสเคอร์เคสก็เติมนะฮะเรียกได้ว่าตีรถเปล่าหลายเที่ยว โคดี้ กัคโปก็ก้มหน้าก้มตาเลี้ยงแล้วก็ยิงประมาณนั้นทำให้ ปัญหาตรงริมเส้นทางด้านซ้ายของลิเวอร์พูล นะครับดูแล้วมักจะมีปัญหามากๆ แน่นอนนะครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น กับตรงริมเส้นทางด้านซ้ายของพวกเรา กับทางฝั่งของโคดี้ กัคโปขาประจำ ตัวรุกริมเส้นทางด้านซ้ายของพวกเรา มันหนักข้อเข้าจนถึงขั้นกุนซืออาร์เนอร์สล็อตได้ออกมาพูดผ่านสื่อนะครับบอกว่ามิลอสเคอร์เคสเขาโชคร้ายจนเกินไป ที่เล่นร่วมกันกับโคดี้ กัคโปที่จุดเด่นของโคดี้ กัคโปคือการเลี้ยงตัดในและก็ยิงประตู เมื่อคำพูดนี้มันหลุด ต่อหน้าสื่อผ่านสื่อทางสาธารณะ เราได้เห็นปฏิกิริยาของโคดี้ กัคโปนะครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นหลังจากที่กุนซืออาร์เนอร์สล็อตพูด เราได้เห็นปฏิกิริยาของเขาในการตอบสนองต่อคำพูดของผู้จัดการทีม โค้ชทวนเฝ้าดูเฝ้ามองเขามาโดยตลอด แน่นอนเราได้เห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้น เมื่อเขาได้บอลเขาพยายามจ่ายมากขึ้นนะครับท่านผู้ชม แน่นอนแต่ก่อนหน้านี้ เขาได้บอลเขาก็เลี้ยงก้มหน้าก้มตาเลี้ยง แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามิลอสเคอร์เคสเติมเติมเกม หรือทางฝั่งของร็อบโบเติมเกมเขามักจะจ่ายทะแยง ไปตรงพื้นที่ assist zone แล้วให้วิงแบ็กซ้ายของเราเนี่ยวิ่งก็เรียกว่า underlap หรือว่าวิ่งช่องในเข้าไป แล้วก็ไปรับบอลตรงพื้นที่ assist zone อยู่บ่อยครั้ง แน่นอนนะครับการเลี้ยงตัดจุดเด่นของเขาก็ยังมี การเล่นร่วมกันกับเขาในการจ่ายเข้าไปให้กับเจ้าฮูโก้เอคิติเก้ เราก็จะเห็นบ่อยครั้ง การประสานงานร่วมกันกับทางฝั่งของฟอรินเวียตนะครับ เราก็จะเห็นบ่อยครั้งมากๆนะครับ แน่นอนมันคือสิ่งที่ เขาได้มีการปรับปรุงและก็มีการเปลี่ยนแปลงยกระดับฟอร์มการเล่นของเขา ซึ่งมันมีคำถาม เขาก็พยายามตอบคำถาม ด้วยสิ่งที่เขาทำด้วยความเขาเรียกว่าพยายามทำงานหนัก เพื่อที่จะ เอาผลงานของเขามามาตอบคำถาม กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาแล้วก็กุนซืออาร์เนอร์สล็อต เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเขา แน่นอนนะครับมันเริ่มที่จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ เราได้เห็นสิ่งที่โคดี้ กัคโปพยายามทำนะฮะท่านผู้ชม และแน่นอนเอาไปเอามานะฮะ เมื่อฟุตบอลพรีเมียร์ลีกผ่านไปหลายเกมแล้ว สุดท้ายแล้วนะครับตัวเลขในการยิงประตูของเขาก็พุ่งมาถึงสี่ประตู ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วก็แอสซิสต์ไปให้เพื่อนอีกสาม แน่นอนนะครับตัวเลขแอสซิสต์ มันบ่งบอกชัดเจนว่า เขาไม่ได้เป็นนักเตะที่เห็นแก่ตัวนะครับ เมื่อมีจังหวะ เขาก็ มีการจ่ายครับแล้วก็สร้างโอกาสให้เพื่อนได้ยิงประตู นี่คือสิ่งที่ ผมเชื่อว่านักเตะคนนี้ ได้ยิน แล้วก็ได้ฟังนะครับและเขาก็ เงี่ยงหูฟังสิ่งที่พวกเรากำลังสื่อสารให้ให้กับเขาได้รู้ และเขาก็พยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงเขาไม่ดื้อด้านนะฮะท่านผู้ชมสำหรับโคดี้ กัคโป โดยเฉพาะในนัดที่ผ่านมานะครับมันชัดเจนมากๆเขาได้คะแนนเรตติ้งดีที่สุด ในสโมสรของพวกเราในสนาม แน่นอนเขาจัดหนึ่งแอสซิสต์ งามๆนะครับให้กับเจ้าอเล็กซานเดอร์อีซักในการเบิกฤกษ์เบิกชัย ยิงประตูแรกให้กับลิเวอร์พูลเรียกได้ว่าถวายพานแล้วก็ยิงแบบจ่อๆสวยๆเลยนะครับนี่คือความยอดเยี่ยมของโคดี้ กัคโป มันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากกัคโปเมื่อ หลายๆสัปดาห์หลายๆเดือนที่ผ่านมานะครับ กัคโปมันเป็นกัคโปในแบบฉบับใหม่ ในแบบฉบับที่ใช้ไลกว่าเดิมในแบบฉบับที่เขาสามารถเล่นได้หลากหลายมากกว่าเดิมนะครับท่านผู้ชมเขายกระดับฟอร์มการเล่นของเขา แน่นอน ก็ต้องยกย่องแล้วก็ชมเชยในความที่เขาเป็นคนที่เรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นเสมอๆนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ ผมดูแล้วนะครับ น่าชื่นชมแล้วก็น่าชื่นใจมากๆเห็นฟอร์มการเล่นของโคดี้ กัคโปนอกจากหนึ่งแอสซิสต์แล้วนะครับในเกมในนัดนี้เขาน่าจะได้อีกหนึ่งแอสซิสต์ลูกการจ่ายคืนหลังให้กับทางฝั่งของฟลอเรนเวียต ลูกนี้เขาขยันมากๆนะครับท่านผู้ชมลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยเปิดยาวสาดยาวมาให้กับโคดี้ กัคโปซึ่งต้องดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับวานวิสซาก้า แล้ววานวิสซาก้าก็พลาดแล้วโคดี้ กัคโปก็ฉกบอลได้แล้วไหลคืนมาให้กับฟลอเรนเวียตฟลอเรนเวียตยิงเปี้ยงทันทีแต่ลูกมันเบาไปนิดเดียว เขาน่าจะได้ถึงสองแอสซิสต์ดูแล้ว เขาเล่นง่ายมากขึ้นนะครับท่านผู้ชม เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการเล่นของเขาเขาทำได้ดีมากๆนะครับนอกจากเป็นตัวที่ยิงประตูเองได้แล้วก็ยังเป็นตัวที่พยายามที่จะจ่ายแล้วก็สร้างโอกาสให้กับทางฝั่งของอเล็กซานเดอร์อีซัค คูโกเอติเก้รวมถึงฟลอเรนเวียตที่เติมเกมขึ้นมาได้ด้วย โอ้ มันสุดยอดจริงๆและที่สำคัญนะครับความขยันของเขา นะครับในช่วงท้ายเกมเขาก็ยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลได้อีกหนึ่งลูก สิ่งที่มันทำให้โค้ชทวนประทับใจที่สุด และผมเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำเขายิงประตูได้ ในลูกที่ผ่านมาในนัดที่ผ่านมา มันได้เอาชนะมันได้ตอบคำถาม ที่ที่ทุกคำถามที่โค้ชทวนพูดไปตั้งแต่ต้นคลิป คำถามนั้นมันได้ถูกตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผ่านการเล่นของเขา แน่นอนนะครับเขาจุมพิษไปที่ตาสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรา เขาจูบไปที่ตาสโมสรลิเวอร์พูล มันบ่งบอกชัดเจนว่านักเตะคนนี้ เขาเปลี่ยนแปลง เขาทุ่มเทก็ทำงานหนักอย่างเงียบๆเขาเอาผลงานของเขานะครับเป็นบทพิสูจน์ ในคำถามที่มันเกิดขึ้นจากแฟนเหล่าเดอะคล็อปทั่วโลก เสียงนั้นมันหนาแน่นเสียงนั้นมันดังอื้ออึง แต่สิ่งที่เขาทำในค่ำคืนที่ผ่านมาหนึ่งแอสซิสต์และก็หนึ่งประตูเนี่ยผมเชื่อว่า มันได้ตอบคำถามและแฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคล็อปทั่วโลกผมเชื่อว่าก็คงจะหายสงสัยในตัวของโคดี้ กัคโปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และแน่นอนนะครับเขาได้ตอบแทนความไว้วางใจของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตที่พยายามที่จะให้โอกาสเขา แน่นอนนะครับสิ่งที่ผมเชื่อว่าเขาแบก นะฮะแบกความ เชื่อใจของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตไว้บนบ่าเช่นเดียวกัน เพราะแน่นอนเขาได้รับโอกาสแล้วเขาทำไม่ได้ เสียงกลด่านะครับนอกจากจะกลด่าไปที่ตัวเขาแล้วก็ยังกลด่าไปที่กุนซืออาร์เนอร์สล็อตด้วย แต่วันนี้นะครับได้หลายเกมที่ผ่านมา เขาได้ตอบสนองนะครับ ต่อ คำพูดคำตำหนิคำกลด่าคำถามต่างๆผมเชื่อว่ามันได้หมดสิ้นไปแล้วในนัดที่ผ่านมานะครับนี่คือความยอดเยี่ยมแล้วก็เป็น เป็นนักเตะอีกคนหนึ่งนะครับที่น่าชื่นชมมากๆนะครับเราเฝ้าดูพัฒนาการเฝ้าดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับทางฝั่งของโคดี้ กัคโปมันไม่ง่ายเลย ที่จะ ก้าวขึ้นมาทดแทนทางฝั่งของหลุยส์ ดิอาซแต่ผมเชื่อว่าด้วยความมุ่งมั่นและก็ความตั้งใจทัศนคติที่ยอดเยี่ยมที่ทุ่มเทเพื่อทีม ทุ่มเทเพื่อแฟนบอลนะครับ ผมเชื่อว่าโคดี้ กัคโปจะก้าวขึ้นมาทดแทนทางฝั่งของหลุยส์ ดิอาซได้ภายในฤดูกาลนี้ ท่านผู้ชมที่รับชมทางบ้านมีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับประเด็นที่โค้ชทวนกำลังพูดถึงคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับโค้ชทวนได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆที่รับชมกันจนจบคลิปเดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ต่อไปกับโค้ชทวนลิเวอร์พูลสวัสดีครับ